เพชรจะพอไหมเนี่ย วันนี้มาทำช้าหน่อย วันนี้แบตหมด แบตมือถือหมด อืม ปีศาจหลุมดำ โอ้ยเนี่ยอยากได้มากเลย เห็นที่เกาหลี เมื่อตกหรือสร้างแลนด์มาร์คของฉัน อ๋อ สร้างหลุมดำ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน ก็คือข้ามมาทางคนสี่ โอเค มันก็จะคล้ายๆกับไอ้จี้นี้หรือเปล่า ไอ้ที่มันสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะที่มันเป็น มันชื่ออะไรวะ นี่ไงเนี่ยเนี่ยคล้ายตัวเนี้ย เครื่องขยายแรงโน้มถ่วง คล้ายตัวนี้เป๊ะเลย เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือไอ้ตัวนี้ แล้วก็ไอ้ตัวหลุมดำ ธรรมดามารวมกัน แค่นั้นเอง
ไป
จริงๆ
กินน้ำยานะพี่นะลูก
อืม
พรุ่งนี้มาให้ตังค์เขา ค่าหวยอีกหกสิบ
จริงๆมันก็น่า น่าอยากได้อยู่นะ
มาอยู่ดีๆหาว่าพี่ไม่บอก
อืม
ตรงค่าหวยผมอะ มาไป
ลองดู
ไป ไม่มีอะไรกินแล้วลูกหมดแล้ว
ลองดูของฟรีก่อน
ขอจ๋อหิวไปเถอะ แบ่ง
เฮ้ย
มา
เอื้อ ไม่มา
อดอดก็มากมึงอ่ะ
ดูสิ
เห็นควายเขากินอะไรกัน
เอบวกสองอัน
ในป่าอ้อยอ่ะ หนูเปล่าก็ไม่รู้หาไม่เจอ
อ๋อ A แลก A บวก A บวกสามอันแลก A บวกหนึ่งอัน
หมา
A บวกสองอันแลก S หนึ่งอัน โอเค มาบ้างแล้วลูกพอมันมีแสง ไปปะ ไม่ต้องลุ้นอันนี้ มา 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 โอ้โห ไม่มีแสงด้วย ไม่มีความหวัง มา เฮ้ย โหย อีเวนต์นี้สองวันนะ เหมือน จี เอ็ม มันจะเจตนาเอามาล่ออะไรสักอย่าง อีเวนต์หน้าเป็นตัวละครยาว น่ากลัวมากเลยนะ บอกเลย ปาแตงโม โอเค เอื้อ ไม่ใช่ กำลังเดาอีเวนต์หน้าอยู่ว่า อีเวนต์หน้ามันจะเป็น มันจะเป็นเลนหรือว่าจะเป็นรีลิสมา โห ถ้าเป็นลิลิตมานี่ก็เพชรไม่มีเล่นแล้วล่ะ ไม่ว่าลิลิตหรือเลนมาก็อยากได้ทั้งนั้นอ่ะเพราะเก่งทั้งคู่อ่ะ โห เสียดาย อยากได้ทั้งคู่ เฮ้ยโหไม่มาเลยเว้ย เฮ้ยใช่ไหมโถอีบ้า นาฬิกาพี เอื้อไม่ใช่ โอ้โห ของฟรีไม่ได้เลยวะ มันไม่อวยเลยนี่หว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีรวมปะวะ อ๋อก็มีรวมด้วยเว้ย หมวกดำอ่ะเอออยากได้หมวกดำว่ะ เปิดกัน ของฟรีมาของฟรีมา โห เออไม่ใช่ โหมันไม่อวยเลยเว้ยเฮ้ยวันนี้ แล้วสี่ร้อยแล้วไม่ได้เลยเลยก็คงต้องผ่านอ่ะ โอ้โหแสงมาไม่ใช่ด้วย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ โอ้โหเงียบกริบ โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะยังไงวะเฮ้ย เดี๋ยวไปดูวิธีการหาก่อน เอ๊ะ ยังไงวะ ยังไง ยังไง วิธีการหา เดี๋ยวดูซิ วิธีการหาวัตถุดิบ ตัวสุ่มพรีเมียม ตัวสุ่ม A ขึ้นไป ตัวสุ่ม A ขึ้นไป ก็ถูกนี่หว่า ทำไม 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 ไม่ออกเลย โอ้โห แม่ง อือหือ โอ้โห ไม่ได้เลยวะเฮ้ย แปลกมาก โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เกินไปแล้วล่ะ อย่างเงี้ย บอกเลย มันเกินไปแล้วล่ะ เกินไป ถ้าจะสี่ร้อยเพชรไม่ได้เลยก็เกินไปแล้ว โอ้โห อืม อืม อะไรวะ เฮ้ย อือหือ แสดงมันไม่อวยเราเลย อ่ะ มาแล้วเว้ย กูสุ่มแทบตายไม่ได้ เสือกมาได้ของฟรี ถุย ไอ้สัส ถุยเลยอะ สุ่มแทบตายไม่ออก สุ่มมาออกของฟรี ของแถม แสงมาเออ อะไรวะ โอ้โห โอ้โหไม่ออกแล้ววะเฮ้ย โอ้โห สงสัยคุณจะให้กูรวมแค่ A กับ A มั้งเนี่ย อืม อืมจริงๆเห็นปะ โอ้โหจริงๆอ่ะมันไม่ออกจริงๆนะเนี่ยดูดิ โอ้โห ทางนี้ไม่หาแล้วล่ะแสดงเกมมันไม่อวยเราละ ไม่เป็นไร ยอมนะยอมยอมเลย ยอมใจไปเลยถ้าอย่างนี้ ดูดิ ดูดูมันดิ มันให้กูบีล้วนเลยดูดิชั่วไหมล่ะ ดูว่ามันชั่วแค่ไหนดูดูเกมมัน อ้าวตายห่าเอไม่มีอีก โอ้ยกู จะบ้าตายไอ้เกมเลย อืม งั้นไม่เอาก็ได้วะ จี้นี่ ถ้าเกมมันไม่อวยอย่างนี้แสดงมันไม่ออกให้เราละ อืมอืมอืม โอ้โหแม่ง คันเออันเดียวดูดูมันกวนตีนมาก นะในบีอีก อือหือ เฮ้ย อยากได้อยากได้วะ อืมมีแปลราชาด้วยเว้ย อีมีหน้าบึ้งไม่เอาอ่ะแต่กูว่าได้นี่แน่ๆเลยว่าอีแปน แปนอันที่สองน่ะไอ้สีแดงๆน่ะ เอาด้วยหมวกดำยังไม่มี <laughs> เออดีละเขายังไม่มี อยากได้อยู่ดีละ โอเคทุกคนไว้เจอกันอีเวนต์หน้าดีกว่าอีเวนต์นี้ส่วนไม่เอาละ ดูอาการ สี่ร้อยออกอันเดียวทุกคนเกี่ยวเองแล้วกันว่ามันจะง่ายหรือจะยาก ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันอีเวนต์หน้าตัวละคร ขอให้เป็นลีลิทหรือไม่ก็ เลนมาแล้วกันไปละทุกคนโชคดี